นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารันติเสตวันนี้อนาถาปิติกสาลามิโคตาดาวโดลาสโบริสาเจ้าทั้งหลายเอวเมสุตติอาธิกังนิทาวาจานัง ยังมีคำตนว่าเอวเมสุดวงนี้หากเป็นอนิทานแห่งสูตรทั้งหลายอันมีมหาเถระเจ้าตนมีมือถือคณาตาลบาตอันปจิตลิจนาด้วยคันงาเจ้าก็ลีลา คือนางอยู่เหนือธรรมอาสนาอนาพยาสัตโตอาสัตตสัตโตหาผู้แปลงเอาไว้แท่ปะคำสัตตูบานาคูหาอากาลาว แก่พระอรหันตาเจ้าทั้งหลายอันได้ห้างไว้ตนนาเมียมหากาตาสปาเทระเจ้าเป็นอาปาทานในมิจฉาสังขายานาวันนั้นก็มีและอัตตโขในกาลาเมื่อนั้นภควาอันว่าพระพุทธเจ้าก็ตั้งจาราจาซึ่งภิกขุทั้งหลายว่าตุเมอันว่าสุท่านทั้งหลายจงตั้งโสตาวิญญาณ ทีละจิตตัวแล้วและสดับรับฟังเอาอย่างพระธรรมเทศนาแห่งกูพระตถาคตาหักเทศนาแก่สู่ท่านทั้งหลายว่าบัดนี้แลเตนานะอันว่าเจ้าภิกขุทั้งหลายพวกนั้นก็ ยอมือตั้งไว้เหนือขมอม นาปาเขาลบเอาไว้พระพุทธเจ้าอยู่สวัสดีก็ยิ่งจำเริญแก่พระพุทธเจ้า พอนาแก่พระพุทธเจ้าจงเทศนาแก่ผู้ข้าทั้งหลายฟังอาเดก่อกระเทินภควาอันว่าพุทธเจ้าก็เทศนาว่าดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายมังคละอันว่ามังคลังทั้งหลาย มีสามประการผู้มีพญาเพิ่งมาบวชในศาสนามีตนว่าให้อาลูกบวชเมียบวชหลานบวชให้ค่อยบวชให้ตนบวชในศาสนาดังนี้แล้วพระพุทธเจ้ายิ่งกล่าวเป็นอนัยยคาถาให้แจ้งแก่ภิกขุทั้งหลายอัฏฐากัปปานิทัสสะอัฏฐกัปปานิยัตสายัตถากัปปานิอุปาสมปทานิดังนี้เป็นข้ออานันทะดูลาอานนท์ในเมื่อให้ค่อยบวชเป็นอาสามเณรดังนั้น ผู้เป็นเจ้าก็จะได้เสวยยังพระอานิสงส์อาสา ทรงอานิสงส์อาสาได้สินากัปมานั้นแลอานันทะดูลาอานนท์ในเมื่อให้ค่อยบวชเป็นอาภิกขุพระกาควาดังนั้นผู้เป็นพ่อและแม่ก็ได้เสวยพระอานิสงส์อาสาได้แปดกับนั่นแลอานันทะดูลาอานนท์ในเมื่อให้หลานบวชเป็นอาสามเณรดังนั้นผู้เป็นพ่อและแม่ก็ได้เสวย ก็ได้เสวยพระอานิสงส์อาสาได้8 กัปนั่นแหละในเมื่อให้ลานบวชเป็นอาภิกขุพระกากาวาดังนั้นผู้เป็นอาพ่อและแม่ก็ได้เสวยอานิสงส์อาสาได้16 กัปนั่นแหละแม้ว่าลูกบวชก็ดีหลานบวชก็ดีไปขอลูกอาทานผู้อื่นมาบวชก็ดีก็ได้อานิสงส์อาสาได้เสวยดังลูกตนเองบวชนั่นแหละก็ได้อานิสงส์สามารถนักแลอานันทะดุลาอานนท์ในเมื่อให้เมียบวชเป็นอาสามเณรดังนั้นผู้เป็นอาผัวก็ได้เสวยอานิสงส์อาสาได้16 กัปแล เมื่อให้เมียบวชเป็นอาภิกขุณีดังนั้นผู้เป็นอาผัวก็ได้เสวยอานิสงส์อาสาได้32 กัปนั่นแหละอานันทะดุลาอานนท์ในเมื่อตนบวชก็ได้ เสวยอานิสงสาดังได้ให้เมียบวชนั่นแหละอานันทะดุลาอานนท์ที่จักอาจารณา ด้วยอันบวชเป็นอากัปยังมีขุมอันหนึ่งเลิกก็ได้8,000 วากว้างก็ได้8,000 วาห้อยปีทิพเทวดาจึงเอาเม็ดผักกาดมาใส่ปีละเม็ดเมื่อขุมอันนั้นห้าเต็มมาห้าเพียงงาม เมื่อนาดังหน้ากองใส่ก็จึงเอิ้นชื่อว่ากับหนึ่งนั่นแหละอานันทะดุลาอานนท์อานิสงส์อาสาอันให้ลูกบวชนั่นแม่นว่าไปฮอดนรกแล้วก็บ่ไปตกนรกหันแล เหตุใดแลว่าอนาจายังเมียหญิงผู้หนึ่ง มันก็มีลูกอาสายเดียวลูกมันก็ขอไปบวชมันก็บ่ให้ไปบวชนั่นแหละเอกาทิวสังยังมีในวันหนึ่งเมื่อ แห่งแม่แห่งเจ้าสัมมาเนนาตนนั้นก็ออกจากป่าไม้แต่ละเศร้าเพื่อว่าจะไปหาหลัวและฟืนแม่แห่งเจ้าสัมมาเนตนนั้นได้เอาฟืนแล้วก็คืนมาหอดห่มมาไม้ที่ใกล้หนทางดังนั้นแล้วมันก็ปงหากฟืนเอาไว้เพื่อแดดฮ้อนถึงต้นไม้ก็นอนอยู่ห่มไม้นั่นแหละก็รับไปน้อยนึงแล้วมันก็เห็นนะเบ้าพญายมที่บ้านมาถามมานาสันนั่นแล้วดูลาผู้หญิงเหอมึงยังได้กระทำบุญหรือว่าบ่ได้กระทำบุญนั่นจ๋ามันจึงขาดว่าสันนี้เจ้าผู้ข้าก็บ่ได้กระทำบุญจากเทื่อแลข้าก็ กระทำมาแต่บาปนักนั่นแลเมื่อนั้นเบ้าพญายมที่บานก็เอามันไปสู่นรกนั่นแลมันก็เห็นเปลวไฟ นรกอันลุกมาเป็นนาเปลวนั้น มันก็ถามนายนรกอาสันนี้ดูลาเจ้าอันแดงๆนั้นแม่นาสังจาเมื่อนั้นนายนรกกล่าวว่าสันนี้อันแดงๆนั้น อันนั้นแดงๆ อันนั้นก็แม่นนรก กูจักเอามึงไปใส่หั้นแล มันก็กล่าวสันนี้ อันแดงๆ นั้นเหมือนดังผ้าจีวรลูกผู้ข้า อันได้ไปบวชนั่นแล เมื่อนั้นนายนรกก็กล่าวว่า ลูกชายมึงก็ยังได้ไปบวชนั่นหรือ มันจึงกล่าวว่า ภันเต ข้าไว้เจ้ากู ลูกผู้ข้าก็ยังได้ไปบวชนั่นแล เมื่อนั้นนายนรกก็จึงจับเอาคืนมาหั้นแล ก็เพื่อบุญลูกแห่งตนได้ไปบวชในศาสนาพระพุทธเจ้านั้นแล้ว ก็เพื่อบุญนาลูกตนได้ไปตั้งไปวางไปบังไว้ แม้นว่าไปฮอดนรกก็บ่ไปตกนรกนั้นก็มีแล เทศนาปริโยสเน ในเมื่อแล้วโลสาธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นก็มีแล พหุสนะว่าคนทั้งหลาย อันได้ไต่เต้าเข้ามาฟังธรรมเทศนาปางนั้นก็ได้เถิงธรรมวิเศษมีประเภทกล่าวคือว่า โสดาปัตติผลา มัคคญาณตามบุญญาสมภารอันตนหากได้ ปาณาติ ห้อมฮับนับมาแต่บุรมมาชาติ ชาติก่อนภายหลังพุ้นก็มีแล กล่าววรรณนาย่องยอยังผลาอานิสงสา อันได้ให้ลูกบวชในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้า ตราบต่อเท่าเข้าสู่นิรพาน นิพพิทัง ก็เสด็จวรบวนควรเท่านี้ก่อนแล